สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้เลขฝั่งลาวครับผม แต่เป็นเลขฝันครับ มีทั้งเลขฝัน เลขธูป แล้วก็เลขมักเพิ่นครับ ความฝันหรือตัวเลขก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ สิมักหรือบ่มักก็ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนครับ เบิ่งไว้ฟังไว้เนาะครับเนาะ ไว้ถ้าเปรียบเทียบกับคลิปอื่นๆ ถ้ามักก็ซื้อ คันบ่มักก็ผ่านได้ครับ เลขเพิ่นให้มามื้อนี้ มีทั้งเลขธูป เลขมักนะครับเนาะ แต่ว่าสิมักนำบ่ก็อยู่ที่พิจารณาเอานะครับเนาะ เพิ่นก็บ่ได้ให้เลขบ่าวหน่องมาสองงวดมั้ง ถ้าจำบ่ผิด เลขฝั่งลาว เพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันครับ เพิ่นฝันวันอังคาร เพิ่นฝันวันอังคาร แล้วเพิ่นมาหา แล้วเพิ่นมาจุดธูป อันอยู่ปู่พญานาค ที่เพิ่นฝันนะครับเด้อ เพิ่นฝันเห็นปู่พญานาคครับ เพิ่นบอกว่า อันปู่พญานาคนั่นขึ้นจากน้ำ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ ปู่พญานาคขึ้นจากน้ำ แล้วมาขด มาขดเป็นชั้นเป็นชั้น แต่ว่าเพิ่นบ่ได้นับว่ามีจักชั้น แต่ว่ามาขดเป็นชั้นเป็นชั้น บัดนี้เพิ่นก็ชูคอขึ้น แผ่พางพานออก บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า เพิ่นคิดแค่ว่า ปู่พญานาคองค์นี้เคยเห็นอยู่ไส คลับคล้ายคลับคลาในฝันเด้ เคยเห็นคลับคล้ายคลับคลา บัดนี้เพิ่นก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้น เพิ่นก็มานั่งคิด เพิ่นว่า เอ๊ะ รูปปู่พญานาคองค์นี้เคยเห็นอยู่ไส พอบัดนี้เพิ่นก็เลยเสิร์ชเบิ่งในเน็ต เพิ่นไปเห็นรูปปู่พญานาคองค์หนึ่งที่อยู่นครพนมครับผม ที่เห็นอยู่นครพนม ถ้าบ่าวหน่องจำบ่ผิดแม่นปู่ศรีสัตว์บ่ ปู่ศรีสัตว์ น่าสิแม่นเนาะ เพิ่นว่าแม่นเลย องค์นี้เลยว่าซั่น พอบัดนี้เพิ่นก็เลยไปไหว้ปู่ครับ เพิ่นก็เลยพากันชวนกันไปไหว้ปู่ และที่นี่เพิ่นไปจุดธูปครับ เพิ่นไปจุดธูปพร้อมกันสองดอก เพิ่นบอกว่าได้เลขมาค่อนข้างจะงาม แต่ว่าเลขของเพิ่นเองเด้อ อันนี้บ่แม่นเลขธูปเลย เลขของเพิ่นเองเด้อ ก็คือ 692 อันนี้คือเลขที่เพิ่นซื้อต่างหาก 692 แล้วก็จะมีไอ้ 206 กับ 209 ที่เพิ่นซื้อไว้ 206 กับ 209 แล้วก็ 692 อันนี้ของเพิ่น ซื้อของเพิ่นเองต่างหาก เพราะว่าเป็นหยังบ่าวหน่องว่าเป็นหยังคือให้เลขหลายหางแท้ เพราะว่าบ่าวหน่องก็ต้องเอาเลขทุกโตที่เพิ่นมี เอามาให้เบิ่ง สมมุติคันเอามาเบิ่งบ่เบิด ก็สิว่ากักเลขอีก บ่าวหน่องบ่ได้กักเลข เพิ่นก็บ่ได้กักเลข เพิ่นให้มา ก็แล้วแต่สิพิจารณาเอาเนาะครับเนาะ เพราะบัดนี้เลขธูปครับ เพิ่นจุดพร้อมกันสองดอก ได้เลขมาคือ 978 กับ 039 อันนี้คือเลขธูปจุดพร้อมกันสองดอกครับ เพิ่นก็เว้าสู่ฟัง เพิ่นไลน์มา เพิ่นบอกว่าได้เลขธูปตัวนี้เด้อบ่าว สองตัว 978 กับ 039 มักบ่มักกะพิจารณาเอาเนาะครับเนาะ จั่งใดงวดนี้เฮามารับโชคไปนำกัน คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ อ่ะ มักบ่มักพิจารณาเอาเด้อ แล้วก็ว่าฝัน สิฝันว่าแปลกบ่ ก็บ่ถือกับว่าแปลก แต่ว่าจักสิแปลเลขจั่งใด เพิ่นว่าซี้นะ เพิ่นก็บ่ได้ฝันว่าปู่ต้องมาเป็นเลข เพิ่นบ่ได้ว่าซั่น เพิ่นบอกว่า ที่ปู่เพิ่นมาเฮ็ดให้เห็น เพิ่นอาจจะมาให้โชคเฮา เฮ็ดให้เฮาเห็นว่า อาจสิมีโชคก็ได้ อิหยังประมาณนี้ ลาวบ่แม่นว่าฝันเห็นตัวใดกูต้องตีเป็นเลข เห็นตัวใดต้องตีเป็นเลข มันบ่แม่น ลาวว่า อันไหนคำว่าฝันดี เฮาอาจสิมีโชคก็ได้ หรืออาจสิเฮ็ดอย่างอื่นแล้วประสบความสำเร็จก็ได้ เพิ่นก็คิดไปจั่งซั้นเด้ เนาะ ความคิดของคนเฮามันบ่คือกัน เห็นบ่ คือบ่าวหน่อง ที่บ่าวหน่องฝันเห็นน่ะ ไอ้ฝันเห็นในหลวง ร.10 นะครับเนาะ ในหลวง ร.10 พระราชินี แล้วก็อันพระเจ้าองค์ที่เนาะ บ่าวหน่องก็บ่ได้ว่าบ่าวหน่องสิแปลเป็นเลข แต่ก็ว่าหลายคนที่เพิ่นซื้อรหัสพระองค์ท่านก็คือ 904 เลขมันก็ไปออกเลขหน้า ทางบ่าวหน่องหาซื้อบ่ได้ครับ คันหาซื้อได้ก็คงอาจจะได้โชคในจุดนั้น แต่ว่าก็ถือซะว่าบ่าวหน่องเป็นสะพานบุญให้ทุกคนได้รับโชค ซื้อ 904 ข้างล่าง 904 ข้างหลังก็หลายคน เขาบอกว่าบ่าวหน่องฝันดี ฝันให้โชค อันนี้บ่าวหน่องก็บ่ฮู้เนาะ บ่าวหน่องคิดแค่ว่าบ่าวหน่องฝันดีแล้วบ่าวหน่องสิมีโชค แต่ก็บ่ได้ถืก 904 ก็ไปถืก 662 กับ 37 เลขหลวงปู่สวงกับเลขตาไค ตกแลงมาก็ไปถืกเลขต่างประเทศอีก ก็ได้บ่หลายดอก ก็พอได้ค่ากับข้าว ค่าขนม ค่าโรงเรียนไปให้ลูกเนาะครับเนาะ อ่ะ ลองพิจารณาครับเด้อ เลขฝั่งลาวครับผม มักบ่มัก ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจนะครับเด้อ เลขเพิ่นฝากมา บ่าวหน่องก็เลยมาบอกสู่ฟัง เลขธูปครับ 978039 อันนี้คือเลขธูป เลขเพิ่นมักส่วนตัวที่เพิ่นซื้อไว้แล้วก่อนหน้านี้ก็คือ 692 206 แล้วก็ 209 ฝากไว้พิจารณาเนาะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิลงคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆ ครับผม อันผู้ใดได้เลขมาก็เอามาฝากเนี่ยนะครับเด้อ แต่ว่าเจ๊ออนบ่ทันเห็นอยู่ เงียบเลยเจ๊ออน แต่ว่าเดี๋ยวก็อาจสิเป็นโค้งสุดท้ายแล้วอาจสิมาก็ได้ เห็นแต่ว่าเลขใหญ่บ่ทันวาง ให้แต่เลขต่างประเทศ ซื้อแต่เลขต่างประเทศ งวดที่แล้วก็วิ่ง 9 วิ่ง 9 วิ่ง 6 มันละมาคู่กัน วิ่ง 9 วิ่ง 6 ของเพิ่นนะ แหม รับเละเลย งวดว่างหั้น ถืกไปหลายหมื่นอยู่เด้ ลาวบ่มักเจาะ เจ๊ออนนี่บ่มักเจาะ มักวิ่ง เป็นคนที่มักซื้อเลขวิ่ง ลงทุนหลาย แต่ว่าได้กะพอสมควร แต่ว่าเลขใหญ่ว่างหั้นพลาด เพิ่นวิ่ง 9 ตัวเดียวเนาะครับเนาะ บ่มี 9 เพิ่นมีแต่ 6 เนาะครับเนาะ แต่ก็บ่แน่ครับ เดี๋ยวอาจสิรอไปปลายงวด เพื่อเพิ่นให้มาโค้งสุดท้าย จั่งใดก็คอยติดตาม หลายคนก็ทักมาถามว่าเจ๊ออนคือบ่เห็น เจ๊ออนคือเงียบแท้ เห็นว่าเลขเพิ่นบ่เข้าจั่งซั้น คนก็ถามนะครับ แต่ว่าคนที่ถามก็คือ คนที่เล่นเลขวิ่งคือกันคล้ายๆ เพิ่น ก็คนก็เล่นเลขวิ่งหลายนะ ช่วงนี้ บ่าวหน่องก็ยังวิ่งเลยเด้ เลขตัวใดบ่มั่นใจก็วิ่งเอา ได้ติดมาตัวใดตัวหนึ่งก็เอานะ จั่งใดขอให้ทุกคนจงโชคดีครับ เลขฝั่งลาวครับผม 978 039 692 206 209 ก็ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีครับ